เครื่องอัดเม็ดรุ่นโรงงาน วันนี้นะครับเรามาทำการทดสอบนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้นะครับได้เดินทางมาจาก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมมาทำการทดสอบเครื่องอัดเม็ดนะครับผม และก็มีเครื่องตีป่นด้วยครับ แต่วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ พาลูกค้านะครับผมมาชมกับเครื่องอัดเม็ดก่อนนะครับผมซึ่งเครื่องอัดเม็ดที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยเป็นเครื่องอัดเม็ดรุ่นโรงงานนะซึ่งซึ่งต้องขอบอกเลยนะครับว่าประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยครับค่อนข้างตอบโจทย์กับลูกค้าทุกท่าน ด้วยอัตราการผลิตที่มากนะครับผมก็คืออยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลต่อชั่วโมง ค่อนข้างตอบโจทย์กับลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ตัวนี้ติดตั้งกับรถไถเดินตามนะครับผมซึ่งลูกค้าทดสอบนำปุ๋ยมาเองนะครับ เพื่อนำการมาอัดเม็ดนะครับผมก็ลูกค้ามาทำการทดลองคุณภาพเรื่องเม็ด การปรับสั้นยาวของเม็ดว่าตอบโจทย์หรือไม่นะครับผมก็ซึ่งลูกค้าท่านนี้ ก็ได้ สั่งซื้อแล้วก็จองมัดจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็นัดคิวมารับของอีกทีนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ใน ทุกภาคส่วนนะครับสนใจเครื่องอัดเม็ดนะครับผมก็สามารถที่จะจองคิวนัดคิวมาชมเครื่องจากทางร้านเราได้เลยนะครับเรามีสินค้า ให้เลือกก่อนที่ท่านจะตัดสินใจสั่งซื้อยังไงก็ฝาก เค อาร์ เค ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ